เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ โอ้ต้องบอกว่ามาเดินที่นี่ก็ต้องทนร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโกดังนะครับ โกดังเก่าแล้วก็ เขาทำเป็น ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่มัน เย็นเฉียบอะไรนะครับ ผมร้อนร้อนมากนะครับ ร้อนมากต้องบอกว่าร้อนมาก ติดตามได้นะครับ ทางเพจของ ทาง Lucky Home นะครับ LH Audio นะครับ หรือ @LH Audio นะครับ นี่ ตัวนี้ ของอะไรเนี่ย 3,500 นะครับ ของ Yamaha 3,500 นะครับผมนี่ เดี๋ยวโซนี่นะครับ คือต้องบอกว่าถ้าซื้อเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ สามารถเอาไปลองตรงนี้นะ ก็จะมีที่ให้ลองนะครับว่าสินค้าถูกใจไม่ถูกใจนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ซื้อไปซ่อมนะ ต้องซื้อต้องไปเช็คของดีๆนะครับ ก็มีที่ให้เช็คของนะครับ อันนี้ ไพโอเนียนะครับ ผมไพโอเนีย 2,500นะครับ ไปดูที่สวยๆแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกของ เล็กๆน้อยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคือเครื่องอะไรบ้างนะครับนี่ อันนี้ Kenwood นะครับ 2,500นะครับ อันนี้มันจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับนี่ 3,500นะครับ ของไพโอเนียนะครับ 3,500นะครับ มือสองญี่ปุ่นนะครับผม โกดังลัคกี้โฮมนะครับสำโรง <coughs> อันนี้ก็เป็น 2,500นะครับ Denon Onkyo นะครับ 2,500นะครับ อันนี้มันเครื่องอะไรอ่ะ อันนี้ของยามาฮ่านะครับ 3,500 นะ 3,500 นะครับแถบนี้ก็จะเป็นพวก 3,500 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบรนด์ไปช้าๆแล้วกันนะครับ เผื่อบางคนบอกว่าผมถ่ายไวนะครับต้องขออภัยนะครับบางทีผมร้อนจัดนะครับ เนี่ยชั้นสูงเลย นะโอ้ดูสิ เนี่ยดูสิ 3,500 นะครับ 2,500 นะครับ ผมส่วนมากผมก็จะมาเดินวันอาทิตย์นะครับวันที่ปิดนะเดี๋ยวเราต้องติดตามทางเพจของ Lucky Home นะครับว่าเขาปิดวันไหนนะแต่ว่า มีปิดแค่วันเดียวแหละนะวันอาทิตย์ไม่ปิดนะครับวันอาทิตย์มาได้นะครับวันหยุดเนี่ย อันนี้ 5,000 นะครับของมาร้านนะครับ 5,000 นะครับ ไม่ได้ราคาถูกเท่าไหร่นะเนี่ยนะ ต้องรอเขาลดราคานะครับนะ เดี๋ยวผมถ่ายเทปคาสเซ็ตตัวนี้ไว้หน่อย สวยใช่ น่ารักตะมุตะมิเลย ของอะไรเนี่ย ของไทโอนะครับ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่า บางตัวผมก็ไม่ค่อยคุ้นตานะครับนะ พวกนี้ 2,500 นะครับ 2,500 อันนี้ 4,500 นะครับ ของไอว่านะ มินิคอมโปของชาร์ปนะครับ รู้สึกวันนี้มินิคอมโปจะเยอะนะ 1,500 ก็มีนะอันนี้ 1,500 นะครับ 2,500 นะครับ ของอะไรอ่ะ ของไพโอเนียนะครับไพโอเนีย คอนเกียวนะครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์ลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่า พวกแอมนะครับวันนี้รู้สึกจะน้อยมากนะครับจะเป็นมินิคอมโปซะมากกว่านะครับนี่ ผมถ่ายไว้หน่อย ของ Panasonic นะครับ นี่มินิคอมโปนะครับ ข้างบนนี่ทั้งแถบเลยนี่ 2,500 นะครับ ของไอว่าก็ 2,500 นะครับ Onkyo 3,500 Onkyo 3,500 นะครับไพโอเนีย 2,500 นะครับ 2,500นะครับผมของ Kenwood นะครับนี่ ของไอว่านะครับ ชั้นนี้ก็ 3,500นะครับ ของโซนี่นะครับของ Panasonic นะครับนี่ Panasonic นะครับแล้วก็ ชั้นนี้ก็ 3,500นะครับ ตัวนี้เขาเอามาคืนนะคือจริงๆแล้วพวกแอมนี้ก็จะเยอะนะถ้ามาเป็นบางอาทิตย์นะครับนะ แต่วันนี้ผมมารู้สึกว่าจะเป็นพวก เนี่ยมินิคอมโปซะมากกว่านะครับเนี่ย ตัวนี้ทั้งชุดก็ 4,500นะครับ นี่อันนี้เหมือนขวด <laughs> ของชาร์ปนะครับนี่ มันเป็นเครื่องอะไรเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยเห็นนะครับนะ ดูสิ วันนี้ก็พาชมนะครับส่วนมากจะเป็นมินิคอมโปนะครับเล่นซีดีดูหนังฟังเพลงนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นเทปคัสเซ็ตนะครับแล้วก็เป็น มี EQ ปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ของ Kenwood นะครับอันนั้นเป็นของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ของ Kenwood นะครับอันนี้ Kenwood นะ นี่อันนี้ Kenwood เก็บภาพเยอะๆหน่อย อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เขา มาลองนะครับนี่ลูกค้าก็ จะมาลองตรงนี้นะครับคือซื้อของเสร็จแล้วก็มาลองตรงนี้นะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชั้นของ แอมนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล่นเทปคัสเซ็ตก็มีนะครับในของโซนี่นะครับ เป็นเทปคัสเซ็ต 3,500 นะครับ เดนนอนนะครับ 2,500 นะครับ ยามาฮ่า 5,000 นะครับตัวนี้นะ เป็นแอมนะครับนะ 5,000 นะครับก็ สามารถซื้อแล้วก็ไปผ่านหม้อแปลงนะครับ ใช้ไฟ100 โวลต์เท่านั้นนะครับผม สินค้าญี่ปุ่นส่วนมากก็จะต้องผ่านหม้อแปลงนะครับคือ จะสามารถใช้ไฟบ้านปกติได้นะครับ แปลงไฟเป็นไฟ100 โวลต์นะครับผมอันนี้เป็น 5,000 นะครับเป็นของ นี่นะครับแบบนี้เลย ไพโอเนียนะครับ อันเกียวนะครับ 4,500 นะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ราคาดูสิ พานาโซนิกนะครับโตชิบ้านะครับ เดนนอนนะครับผม โซนี่นะ 2,500 นะครับ 3,500 นะครับ โอ้ อันนี้ 5,000 นะครับ 5,000 นะครับนี่ ไม่ธรรมดา 5,000 ของยามาฮ่านี่ตัวนี้ 6,000 เลยนะครับนี่ ยามาฮ่านะ โอ้เกือบหมื่นเลยนะ 6,000 นะครับ 3,500 อันนี้ก็ 3,500 2,500 นะครับ อันนี้ ของเดนนอนนี่ 5,000 นะครับตัวนี้นะ 5,000 บาทนะครับ นี่ของ เทปคาสเซ็ต 3,500 นะครับ ของโซนี่นะครับ <coughs> ข้างล่างนี้ก็เป็นประมาณ 4,500 นะครับ เป็นของยามาฮ่านะครับ <coughs> ของเคนวูดนะครับ แบรนด์ดังๆทั้งนั้นนะครับนี่ สินค้าญี่ปุ่น 2,500 ก็มีนะครับ ราคาเบาๆ ราคาหนักๆ 4,500 นะครับในเครื่องนี้ ขออภัยนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ โฟกัสเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ 2,500 นะครับ 3,500 โอเคครับ อันนี้ <coughs> ล็อตแรกนะครับล็อตแรกนะ เป็นมินิคอมโปเยอะมาก แล้วก็ พวกแอมนี้จะน้อยนะครับเที่ยวนี้นะ มา <coughs> ล็อกที่2นะครับ ล็อกที่2เดี๋ยวให้ดูชั้นบนก่อนนะครับ เป็นพวกเครื่องเล่นเทปนะครับ Panasonic นะครับผม 2,500 นะครับนี่ 3,500 นะครับ โอ้อันนี้ก็ยัง 3,500 อยู่นะ แต่ว่า รู้สึกตรงนี้จะพังนะครับ 3,500 นะครับผม 2,500 โซนี่นะครับ วิกตอร์ ออนเกียวโซนี่นะครับ ก็ 2,500 นะครับ ฝั่งข้างด้านบนนะครับผม ไพโอเนียนะครับ ออนเกียวนะครับไพโอเนียนะครับ 2,500 นะครับเนาะ ฝั่งด้านบนนี่คือ 2,500 ทั้งหมดนะครับ เป็นของโซนี่นะครับ อันนี้ เป็นนอนนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ 5,000 นะครับ ตัวนี้เป็นแอมนะครับ ของยามาฮ่านะครับผม 5,000 ปุ่มอะไรก็ยังโอเคอยู่นะ คือซื้อเสร็จแล้วก็ต้องไปลองนะครับผมนี่อันนี้ 4,500 นะครับ ของยามาฮ่านะครับ 3,500 นะครับ บางตัวก็สภาพเก่านะ วันนี้ผมมารู้สึกว่าของจะไม่ค่อยสวยนะครับนะ ของลงใหม่แต่ของยังไม่ค่อยสวยนะ บางอาทิตย์ผมมานะของโอ้โหของสวยมากนะครับนะ วันนี้รู้สึกว่าของจะ เป็นสินค้าที่ไม่ค่อย น่าเลือกนะ ทั้งพวกแอมพวกอะไรนี้จะไม่มีเลยนะ จะน้อยมากเลย มีเทปอยู่ข้างในนะครับ มีเทปคัสเซ็ตอยู่ข้างในด้วยนะครับนะ วันนี้ของยามาฮ่านะครับ 5,000 นะครับ ถ้าเป็นพวกแอมนี่ ก็ยังราคาหนักอยู่นะครับนะ 3,500 นะครับ 3,500 นะครับ โซนี่นะครับ เทนนอนนะครับ สภาพก็ยังถือว่าเก่านะครับ วันนี้ผมมาสภาพก็ ไม่ค่อยสวยอะพูดตามตรงเลย พวกแอมพวกอะไรก็น้อยนะ4,000เนี่ยของอะไรอ่ะ ดูด้วยกันนะครับคนไหนรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ว่ามันคือ การใช้งานยังไงบ้างนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็น แถวแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อน <laughs> เนี่ยผมชอบ ไอ้ เครื่องเสียงที่โคลัมเบียเนี่ย โคลัมเบียเขาเป็นเครื่องเสียงที่เป็น 4,500 นะครับ เป็นไม้นะครับผมเป็นไม้แต่ว่าเป็นเครื่องเล่น เทปคัสเซ็ตนะครับ เนี่ยมันมีที่เปิด สวยอะเป็นไม้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับ อันนี้ 4,500 นะครับ ของโซนี่นะครับผมนะ โซนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกล็อกหนึ่งด้านหลังนะครับโอ้ผมร้อนมากเลย ผมต้องพักยกหรือเปล่าเนี่ยร้อนมากโซนี่นะครับ 3,500 นะครับโซนี่ก็ 2,500 นะครับ นี่ไพโอเนียนะครับ 3,500 นะครับผม ของออนเกียวนะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นชั้นนะเป็นคนละชั้นนะครับเป็นเครื่องเล่น เทปคัสเซ็ตนะ เนี่ยมันเป็นที่เล่นเทปคัสเซ็ตนะครับ 2,500 ก็มีนะครับ Panasonic นะครับ 6,000 นะครับไอ้เครื่องเนี้ย โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย 6,000 นะ ราคาสูงสุดเลยมั้งเนี่ย อันนี้ 3,500 นะครับ บางตัวผมจะถ่ายรูปไว้นะเพราะว่ามันสวย มันแปลกมันไม่เคยเห็นนะ อันนี้ก็เล่นเทปคัสเซ็ตได้นะครับ เท่าไหร่เนี่ย 3,500 นะครับเนี่ย อันนี้ก็ 4,500 นะครับไพโอเนียนะครับชั้นนี้นะ เดี๋ยวผมขอพักยกแป๊บนึงนะครับ